สวัสดีครับ คุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับ กับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท และก็วง CGM โฟร์ตี้เอท เช่นเคยนะครับ ส่วนนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับ เป็นเสื้อตัว ที่สี่ของทีมแมนซิตี้ในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นเสื้อที่โอ้โหผมชอบมากๆนะครับ มันมีสีเขียวสีฟ้าที่สื่อถึงน้องที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ได้นะครับ สีเขียวเข้มๆแบบนี้ก็เป็นสีที่ น้องชอบมากๆนะครับ แล้วก็สีฟ้าก็เป็นสีที่ตรงกับวันเกิดของน้องก็คือวันศุกร์นะครับ โอ้พูดมาซะขนาดนี้แฟนคลับของน้องน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าผมหมายถึงใครนะครับ แต่ถ้าไม่ทราบก็ดูจากภาพปกก็ได้นะครับอ่ะดูหลังเสื้อเป็นประเพณีธรรมเนียมประเพณีปฏิบัติกันก่อนนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากน้องปิ๊ง PingPhorest น้องปิ๊งพินพนาแสงบุญ อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM โฟร์ตี้เอท และน้องก็อยู่ในฐานะยอดพีระมิดทางฝั่ง ล้านนาของผมด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับ เมื่อพูดถึงน้องปิ๊งผมก็จะหาเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับ ถึงแม้ว่าช่วงนี้น้องอาจจะแบบไม่ได้มาไลฟ์บ่อยๆ เหมือนตอนอยู่ในวงก็ตามแต่ผมก็ มีเรื่องที่จะ เกี่ยวข้องกับน้องปิ๊งมาเล่าสู่ฟังได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ โดยความที่น้องเป็นยอดพีระมิดของผม ผมไม่ทิ้งน้องไปไหนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เรื่องราวที่จะพูดถึงในครั้งนี้เนี่ย มัน ผมสะดุดใจตรงที่อ่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็หลายวันแล้วล่ะ น้องปิ๊งลง รูปนะครับ ว่ากำลังเดินทางอยู่ไปที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ซึ่งณตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่าน้องจะไปไหน แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าน้องไปเที่ยว กับแก๊งลิงนะครับ ที่เมืองจีนไปหาน้องเคียร่าใช่ไหมครับ ก็ เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ ไอการเดินทางกับน้องปิ๊งเนี่ย มันก็มีความหมาย ที่ดีส่งผลดีๆต่อตัวน้องในหลายๆเรื่องเลยนะครับ เพราะว่า เออ ถ้าน้อง เลือกที่จะไม่ อ่าออกเดินทาง เนี่ย บางทีชีวิตของน้องอาจจะไม่แบบ เปลี่ยนไปมาจนเจอสิ่งดีๆจนถึงวันนี้ก็เป็นได้นะครับ เรื่องแรกเลยก็คือ การเดินทาง จากบ้านมา ออดิชั่นนะครับ ซึ่งอ่ะ เข้าสู่วง CGM โฟร์ตี้เอท นั่นแหละ ซึ่งถ้าทุกคนจำกันได้ก็ตอนนั้นเขาก็มีออดิชั่น ของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รุ่นที่หนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็น้องปิ๊งเนี่ยเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจดีๆมาจาก พี่ลีน่าพี่ละตา หรือว่าตอนที่ วง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ไป school tour ที่โรงเรียนน้อง น้องก็รู้สึกว่าเอออยากจะมา ลองดูนะครับ แต่ว่าการเดินทางออดิชั่นแน่นอนครับ มันก็มีเรื่องของ เอ่อ ค่าใช้จ่ายถึงแม้ว่าจะจัดที่เชียงใหม่ น้องจะมีคุณพ่อคุณแม่รับขับรถมาส่งก็ตามทีเนี่ย แต่ว่า ถ้าน้องเลือกที่จะแบบ อืม ไม่กล้าเดินทางฉันอยู่กับบ้าน ก็มีความสุขดีแล้วเนี่ย บางทีเนี่ย อาจจะ ไม่ เราก็อาจจะไม่มีปิ๊งพิมพนาแสงบุญ อดีตสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ได้นะครับ ชีวิตน้องอาจจะไปแบบ อีกสายเลยก็ได้แบบที่น้องเคยบอกไว้ก็คือไปเป็นเกี่ยวกับ สายวิชาการเต็มตัวอะไรอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงออดิชั่น ถ้าใครจำกันได้นะครับ ถ้า จำได้ว่าน้องเคยเล่าให้ฟังว่า ช่วงนั้นน้องรอรอนานมากเพราะว่าคนสมัครเยอะใช่ไหมครับ เพราะเลขน้องก็ท้ายๆอยู่แล้วน้องก็แบบว่า หิวข้าวแล้วอะถ้าเกิดถ้าน้องเลือกที่ไม่ไหวแล้วไม่ออละหิวข้าวฉันเดินทางกลับบ้านดีกว่าไม่สู้แล้ว นั่นแหละครับ เราก็อาจจะไม่มีปิ๊งพิมพนาแสงบุญ สมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท มาถึงทุกวันนี้ เลยก็ได้ใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้การตัดสินใจเดินทางมาออดิชั่นในครั้งนั้นเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของน้องปิ๊งอยู่พอสมควรเลยนะครับ อ่ะมาว่ากันต่อนะครับ ก็ มากันที่เรื่องต่อมานะครับ ก็ถ้าใครติดตามน้องปิ๊งมาเป็นอย่างดีเนี่ยจะทราบกันดีว่าน้องเป็นเด็ก introvert ที่ ชอบอยู่กับบ้านมีความสุขกับการอยู่บ้าน เลี้ยงแมวอะไรไปก็นั่นคือสิ่งที่แบบน้อง น้อง happy ที่สุดแหละใช่ไหมครับ แต่ว่าอ่ะพอมาสมัครเข้าสู่วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ผ่านเข้ามาเป็นสมาชิกของวงได้เนี่ยแน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบ ในหน้าที่การงานที่เขามอบหมายงานอะไรให้ทำก็ต้องทำจะปฏิเสธ โดยเหตุผลที่ ฉันไม่ไปฉันอยากอยู่กับบ้าน อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็น่าเกลียดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอ่ะนั่นแหละ นะครับ แล้วก็มีอยู่งานหนึ่งครับ เป็นงานที่ตอนนั้นอยู่ในช่วงที่ โควิด สิบเก้า ระบาดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแล้ว จำถูกแหละนะครับ แล้วก็ น้องปิ๊งจะต้องเดินทางมาทำงานที่กรุงเทพเหมือน เอ่อ เป็นซิงเกิลเปิดตัว ของ Heavy Rotation หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแต่ว่า ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ต้องมาด้วยถึงแม้ว่าน้องปิงจะไม่มีรายชื่อติด อยู่ในเพลงในตอนนั้นเนี่ยน้องก็ต้องมาโปรโมทเพลง อื่นที่น้องรับผิดชอบอยู่ดีเช่นเชียงใหม่หนึ่งศูนย์หกหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับในช่วงโชว์ช่วงแสดง แต่ว่า ถามใจน้องปิ๊งลึกๆอยู่ตอนนั้นเนี่ย มันมี จุดหนึ่งเหมือนกันนะที่น้องปิ๊งคิดว่าแบบเออฉันไม่ค่อยอยากไปงานนี้สักเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยความที่งานเนี่ยจัดตรงกับช่วงวันเกิดน้องพอดีแล้ววันเกิดของน้องอ่ะ ปกติก็น้องจะอยู่กับครอบครัวอยู่ตลอดใช่ไหมได้ฉลองวันเกิดกับครอบครัวด้วยกันตลอดแต่ว่า งานเนี้ย มันก็คือครั้งแรกแหละครับที่น้องจะไม่ได้ฉลองวันเกิดกับครอบครัวตัวเอง ที่ประกอบด้วยอ่ะพ่อแม่คุณตายายอะไรก็แล้วแต่ของน้องใช่ไหมครับ น้องก็รู้สึกว่าอืมมัน มันน่าเสียดายจังหวะช่วงเวลาตรงนี้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า มันก็มีอะไรดีๆรออยู่อย่างที่แบบน้องคาดไม่ถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าการเดินทางในครั้งนี้เนี่ย ระหว่างช่วงที่ซ้อมแล้วก็ซ้อมเสร็จเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์ birthday party วันเกิดให้แก่น้องปิ๊งโดยสมาชิก ทุกคนของทั้ง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ในช่วงนั้นเลยนะครับไม่ว่าเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสอง รุ่น เอ่อ ของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท หรือว่ารุ่นที่หนึ่งของ ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท รวมอยู่ในนั้นหมดเลยซึ่งณตอนนั้นนะถือน้องปิ๊งถือเป็นคนแรกเลยนะที่แบบมี member สองวง ร่วมกัน happy วันเกิด birthday ใน มีในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับน้องปิงเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ลองฉลองกับครอบครัวก็ตามแต่ว่าเออการเดินทางไปครั้งนี้ก็ทำให้น้องได้ รับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ทำให้น้องได้เปิดใจเอ่อ หาทุกคนเรื่มากขึ้นที่เป็นรุ่นพี่ บี เค บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีมากๆสำหรับน้องปิงอีกเรื่องหนึ่งสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับแล้วก็ มาถึงเรื่องที่ผมจั่วหัวไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับว่า อืมการเดินทางของน้องปิงล่าสุด ก็คือการเดินทางไป เอ่อจีน เพื่อไปหา น้องเคียร่าแล้วก็ไม่ได้ไปแค่หาแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับก็คือมีรวมแก๊งทั้งหมดแหละแก๊งลิงที่ประกอบไปด้วย น้องปิงที่เป็นหัวหน้าแก๊งน้องคันนิ้ง น้องเคียร่าอยู่ที่โน่นแล้วก็น้องฟ้าใสนะครับก็เป็นการรวมตัวกันอีกครั้งหลังจากที่ แยกย้ายกันไปหลังจบการศึกษาจากวง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท นะครับก็ ต้องบอกว่ามันเป็นการเดินทางที่มีความหมายดีๆมากๆนะครับเพราะว่าแก๊งนี้เขาก็สนิทกันมากๆอยู่แล้วแล้วก็ ตอนอยู่ในวงก็มีช่วงที่แบบอ่ะลางานไป เที่ยว รวมแก๊งกันอยู่บ่อยๆใช่ไหมครับแล้วก็อ่ะพอจบการศึกษาก็แยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง เพราะฉะนั้นการเดินทางในครั้งนี้ก็เหมือนว่าเป็นการที่กลับไปรำลึกทบทวนความหลังกันอีกครั้งไปสนุกสนาน กันอีกครั้งหลังจากที่แต่ละคนก็เหน็ดเหนื่อย กันมานานนะครับน้องปิงก็ ในส่วนของน้องปิงนะตอนนี้พูดถึงน้องปิงต้องพูดถึงน้องปิงนะครับก็ เหน็ดเหนื่อยเรื่องของการเรียนเรื่องของ งานอะไรก็แล้วแต่ในในสายใหม่ๆที่น้องเลือกเดินก็คือสายคอสเพลย์อะไรก็แล้วแต่ที่ น้องก็ทำหน้าที่ อย่างเต็มที่มากๆมันก็ถึงเวลาแล้วที่น้องจะได้ พักผ่อน หย่อนใจกับได้ท่องเที่ยวกับเพื่อน น้องที่รู้ใจกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ เติมไฟให้แก่น้องปิ๊งได้เป็นอย่างดีนะครับน้องก็น่าจะมี กำลังใจกลับมาสู้ชีวิตในบทบาทใหม่ต่อในนาม PingPhorest ต่อไปนะครับก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็นำมาพูดว่าเออการเดินทางของ น้องปิงแต่ละครั้งเนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตของน้องปิงแค่ไหนและผมก็เชื่อว่าทุกการเดินทางของน้องปิงใน จะต่อไปนี้นะครับก็จะ มีความหมายดีๆทำให้น้องปิง รู้สึกดีๆต่อไปอย่างแน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ